สวัสดี FC นะจ๊ะวันนี้เราจะพามาชมการ ติดเหลืองหรือไม่ในการไลฟ์สดหรือว่าการทำคลิปวิดีโอเนาะ อันแรกเราก็เข้าไปที่ Google นะจ๊ะ Google Chrome ก็ได้นะ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปคำว่า YouTube Dashboard นะจ๊ะ เราก็พิมพ์ไปเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็รอเนาะ แล้วจะขึ้นคำว่า YouTube Dashboard หัวข้อแรกเลยนะจ๊ะ เราก็คลิกเข้าไปนะจ๊ะ คลิกเข้าไปนะจ๊ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ FC รอนิดนึง ช้าช้าเนาะ รุ่นเก่าแล้วนี่ มันก็จะขึ้นบัญชีที่เราเคยล็อกอินนะจ๊ะ อันนี้สำหรับการทำในคอมพิวเตอร์เนาะ แต่ใน มือถือก็เช่นเดียวกันแหละทำแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่รหัสของเรานะ เราก็ใส่รหัสผ่านปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะจ๊ะ FC ดูนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ รอการประมวลผล นี่นะจ๊ะ ก็จะเรียกว่าการเข้าหลังบ้านนะจ๊ะ ถ้ามันมีคำว่าติด อะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะอยู่ที่ด้านขวามือ นี่เราจะไปดูการสร้างรายได้นะจ๊ะ เราก็จิ้มเข้าไปนะ นี่การสร้างรายได้นะ ถ้ามันมีเนี่ยมันจะมีอยู่หัวนู้น อันนี้ไม่มี นี่เราก็กดเข้าไปแล้วนะจ๊ะคำว่าการสร้างรายได้ แล้วเรามาเช็คนะจ๊ะนี่มาเช็คเราก็กดคำว่าตัวกรองตัวกรอง การร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์เราก็จิ้มเข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็รอการประมวลผลนี่เห็นไหมมี2คลิปมันจะขึ้นคำว่าการร้องเรียนลิขสิทธิ์นะแล้วก็จิ้มเข้าไปตรง คำว่าดูรายละเอียดนะจ๊ะ จิ้มเข้าไปรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ จะขึ้นคำว่าการร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์เลยแล้วก็ จิ้มลงไปตรงนั้นแล้วมันจะมีคำว่า ดูรายละเอียดเห็นไหมจ๊ะเราก็จิ้มลงไปปุ๊บ เราเอาการประมวลผลนิดนึงมาแล้วมาแล้วอันนี้ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ได้เพราะยังไม่ผ่านกฎเขาเนาะ แต่จะทำให้ดูว่าการติดเหลืองเห็นไหมจ๊ะมันจะขึ้นเหลืองๆเลยวิดีโอนี้ไม่สามารถ ใช้สร้างรายได้ได้แล้วก็มีการติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ เขาจะบอกช่วงเวลาด้วยเห็นไหมแล้วก็จิ้มไปด้านขวามือทางโน้นนะจ๊ะ ปิดไปเลยจะปิดเสียงเพลงลงไปในช่วงเวลาแค่ไม่กี่นาทีแล้วก็ปิดไปเลยเนาะ เพราะสำหรับ อันนี้เราก็จะต้องไม่ต้อง อันนี้นะจ๊ะนี่มันก็จะมีปิดเสียงทั้งหมดหรือจะปิดเสียงเฉพาะเบต้าเราก็บอกเลยปิดไปเลยจะปิดไปทั้งหมดเลยปิดไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็รอการประมวลผลนะจ๊ะแล้วก็กดออกจากหน้านี้ได้เลย เพราะเดี๋ยวเขาก็ประมวลผลไปของเขาแล้วเราจะไปดูการถ่ายทอดสดที่เราทำไว้นะจ๊ะเราก็ไปเช็คกดเหมือนเดิมจ้ะกดเหมือนเดิม กดตรงนู้นนี้ แล้วมันก็จะขึ้นเนาะ ถ้าติดมันจะขึ้นว่าร้องเรียนอันนี้คือไม่มีแล้วได้ทำการแก้ไปหมดแล้วนะจ๊ะ ทำง่ายๆจ้ะทำในมือถือก็ทำอย่างนี้นะทำเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ไปดูคำว่าตัวกรองเช่นเดิมแล้วเราก็กดคำว่าร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์ รอแป๊บหนึ่ง ไม่มีนะจ๊ะไม่มีเพราะว่าแก้ไปหมดแล้วเนาะทำเหมือนกันจ้ะ คิดง่ายๆนะจ๊ะ